สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม เองนะซีฟคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ได้ทำคลิปนานเลยหลายเดือนละ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox แมพ เก้าพีนะคะ แบบนี้เป็นแมพที่สนุกเอาการเลยนะครับ ผมแนะนำให้หลายๆคนเล่น เมื่อก่อนคนเล่นสองสามร้อยนะ พออัปเดตคนเล่นพุ่งสองพันเลย งั้นเราลุยนะคะฟู เราไปหา เอ้ย เดี๋ยวเราอย่าพึ่ง วันนี้เรามีเป้าหมายที่จะ ทำผลสายฟ้าตื่นให้ได้นะครับ
หลังจากนี้จะมีเสียงที่ดังมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ทำถ้าทำไม่ได้ ผมต้องเต้น twerk นะครับ ภายใน กี่ชั่วโมงดี ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ ภายในวันนี้ ถ้าผมทำไม่ได้ต้องเต้น twerk นะครับ ไปกันเลย เฮ้ย ไปเกิดพอดีเลย โอ้โห หมดเจอมาก ไปเกิดพอดี โอ้โหกำลังคุยอยู่เลย หืม ไปเกิด ไปเกิด ไปเกิดแล้วนะ ไปเกิด จะได้สมุดแล้วว่า จะได้แล้วว่า ถ้าได้แล้วคลิปมันจะสั้นนะดิ ทำไงดี ไม่ได้เหอะ ไม่ได้เหอะ ถ้าได้แล้วคลิปมันจะสั้น มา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  รีบเก็บ รีบเก็บ โอ้ คือรู้สึกบาปๆเลยไม่รู้ไปเก็บ ทำร้ายสัตว์ ก็ชอบสัตว์ โอ้ ซีดเลย ซีด ซีดเลย ซีดเลยอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ไปได้ โอเค ไปที่ถัดไปครับ ฟู เฮ้ย ใครอะ มาครับ มาครับ ฟู ไป ผมจะรับส่งถามเขาก่อน อ่า ครับ นี้ ติด ใจ กันยังครับ <coughs> ป่ะ อุ๊ย ยังไม่เกิด เดี๋ยว เรา เราจะไป ไปโลตัส เออ ไม่ใช่ เราจะไปดูก่อนนะ เวลาเซิร์ฟ เวลาเซิร์ฟเท่าไหร่นะ อีเวนต์ช่วยเขาก่อน ตายแล้ว โอ้โหไปเลข speed คือสอง เฮ้ยติดอะ ดีไม่ติด ดีไม่ติดโอเคไม่ต้องคูณสองละไป วัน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  วัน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  ตอนนี้เซิร์ฟสามชั่วโมงครึ่งแล้ว ไปเกิดเท่าไหร่วะ นะอ่าน Discord ก่อน เอออยู่ไหนวะ เอ่อ Discord ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เอออยู่ไหนเอ่อ อันนี้ปะ นี่ duck อันนี้ใช่ไหม ducky ไหนไหน เป็ดเออเป็ดเป็ด บอสรูปแบบอุ้ยตั้งแต่สองพันยี่สิบสามนี่วะ เดี๋ยวดูก่อนบอสจะเกิดทุกๆสามสิบนาทีโดยมีโอกาสเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกบอสจะใช้เวลาหกสิบนาทีในการเกิด หลังจากนั้นทุกๆสามนาทีมีโอกาสเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋ออันอันนี้รูปแบบใหม่เหรอ อ๋อในครั้งแรกบอสจะใช้เวลาหกสิบนาทีในการเกิด หลังจากนั้นทุกๆสามสิบนาทีมีโอกาสเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค ดีดี อืม ดูก่อน ตั้งแต่ชั่วโมงแรกปีก็จะเกิดจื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 ดแป๊บนึง เอ่อกึบกึบกึบโอ้เหลืออีกประมาณสิบนาทีเป็ดจะเกิดว่ะ โอ้ รอเป็ดเกิด เดี๋ยวเรามาสุ่มผลรอกันครับ ดูว่าเราจะได้เกลือไหม โอ้ดูก่อนได้ผลอะไรบ้าง เอ่อ เดี๋ยวพิมพ์ดูก่อนได้ผลมังกรบ้างไหมผลมังคุด โอ้ได้สองผลเลยว้าว อ่าเดี๋ยวแจกคนอื่นดีกว่า แจกมังกร แจกมังกรวันนี้ บิ๊กซี่ ไปไหน โอ้ย อุ้ย มีเมื่อกี้คุณทุกคนเห็นอะไรไหม แบบแบบ อะไรแวบๆไม่รู้อะไรแวบๆ ไป อืมไป เชี่ย ทุกคนเห็นปะ เอ้ ใช่เลย เอาบอกเอาบอกเอาไหมเอาไป
เดี๋ยวก่อนนะครับคือคุณดูฝั่งนู้นสิครับ
เอาไป อืม
มันหัวอะไรนะ
อืม
นั่นไงมันหัวอะไรนะ
เอาไป เออเอาไป
นั่นแหละคือผมกำลังคุยกับเพื่อนผมอยู่เพื่อนผมมาโทรมาเว้ย
หายตัว
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบผมจะพาก ผมจะพากนะอาจจะไม่ตรงตรงไหนขอไปได้นะ ครับผู้ เฮ้ยผมเจอเมียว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  ดอกแมวเป็นหนึ่งทีนะฮะ ทรพีปล่อยเป็ดมากๆเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเป็ดก็จะเกิดแล้วเนี่ย เราเป็ดจะยาวฮะ เมียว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  เมียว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  เมียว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 เฮ้ยกล้วยเกิดทุกคนกล้วยเกิด กล้วยเกิดนะฮะนี่ฮะกล้วยเกิดตีกล้วยเร็ว ตีกล้วยตีกล้วยเราต้องตีกล้วยนะ กล้วยเกิด ตีมันตีมันเอ้ยกล้ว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 ย กล้วยเกิดกล้วยเกิด อ้าว เฮ้ยกล้วยโคตรอืดอะกล้วยยังโหดอะ ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรโหดเลยอะ ตีไม่ตายเลย ยังโหดนี่กล้วยหรือตัวห่าอะไรเนี่ย อือหือ ไปกูโจหนึ่งทีเลย นะ นี่ฮะเพื่อนผมเองนะฮะ ให้ดูหน้าใกล้ๆนะ อยู่นิ่งๆดิ นี่ฮะ นี่ครับไกลๆเลย แต่งตัวโคตรเก๋อะ เออ อีกเกิน เฮ้ย ตีกันตีกล้วยเหรอเออ เอ้ยกิบบี้
เอาผลให้เป็ดกินนะฮะ นี่ เป็ดจะได้เกิด
คนเรืองแสง
โอ้มันจ้าเหลือเกิน โอ้แม่สาวน้อย จ้าจ้าจ้า
โอ้ โดนลำเลย
เดี๋ยวเกิดพอดีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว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 จะลงเคียวลำ
โอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน โดนแล้ว
โดนดูด
โดนลำโดนลำโดน
โดนดูดที่นึงก็รู้เรื่อง
ลำกินกิโล ยังสองทรง ตอนนี้เคี้ยวเกิดเคี้ยวเกิดโอ้โอเคเป็นไร เป็ด เนียนไปนิดนึงนะฮะ ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงจะเป็ดจะเกิด เออ งั้นไปกันต่อ เกือบตายนะครับอุ้ยไปเกิดไปเกิดไปเกิดโอ้ย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ไปเกิดไปเกิด ตีตีตีอุ้ยทันทัน ทันแบบเหยียดนิ้วเลย โห เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยโอ้โห เกือบละเกือบแล้ว เชิบเชิบเชิบเอาโอ้โดนดูดโดนดูด ไปไปตีตีตี เฮ้ยเฮ้ยขอสมุดเถอะขอสมุดเถอะ คลิปผมยาวแล้ว ขอสมุดได้ไหม คลิปผมมันยาวแล้วเนี่ยจงมาสมุดเต็มตัว โอเค จบ งั้น ลาก่อนนะครับทุกคน อ่ะล้อเล่น เฮ้ยอุ๊ยเดี๋ยวรู้เกิดงั้นไปตีแล้วล่ะ งั้นเจอกันปิดตัวต่อไปครับ โอ้ย จะตายเมื่อไหร่นะเนี่ยเขียวเขียวเนี่ยเขียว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 ชิโนชิโนใจเย็นใจเย็นน้องน้องน้องรักจะน้องรัก เกิดใหม่หาว ตอนนี้ก็ยังตีเขียวไม่เสร็จ เขียวตายยากตายเย็นซะเหลือเกินจะได้เขียวเขียวแล้วบ้าตายยากขนาดนี้ ต้องได้แล้วป่ะ โอ้ โอ้โหโอ้ โอ้ น้องเขียวจะเกิดหรือเปล่า เฮ้ยไปเกิดพอดีเลยไปเกิดพอดีเลยเมื่อกี้อะไรแบบไหม ทุกคนไม่เห็นหรอก ไปไปตีเป็ดตีเป็ด โอ้ย ไปเกิดฮะไปเกิด โอ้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  โอ้มาไปไป โอ้โอ้โอ้ เหลืออีกครึ่งเทอม ไปกันต่อ สำหรับคลิปนี้ <coughs> เมื่อกี้เพิ่งตีเป็ดเสร็จใช่ไหม ฉะนั้นหลังจากนี้ก็ขอลา ไปกันก่อนนะครับค่อยไปต่อ อี พี สองส่วนเต้นทเวิร์กปิดนะครับเพราะผมไปหาเป็ดแล้วเหนื่อยมากเลย โอ้โห เป็ดไม่เกิดสักทีอ่ะผมไปหามาสิบกว่าเซิร์ฟแล้ว ตอนนี้เหนื่อยมาก ก็เลยขอตัวไปพักก่อนนะครับ See you again รอต่อ อี พี สองนะครับ บุยบุย <laughs>